ให้รู้ ได้เงินไปลูกหลานบ้านเมืองทางอื่นเนาะ ลูกหลานพ่อบ่เป็นใครรู้นะว่า มือจะโคหูหูเนาะ
ครับปู่
เออ ดีลูกก็ยังว่า เออ ใช้บุญองค์ปู่ชีพระขาวพร้อมปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุ้ม ทั่วโลกได้ยิน
ครับ
เออ มีแต่คนใจบุญสุนทาน บ่มีไผไปหลงนำพญามารเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เออ นี่ล่ะเบิ่งตัวอย่างแล้วลูกเด้อ มันบ่ดับบ่ดี เฮาอย่าไปเอาเป็นตัวอย่าง พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง เข้าวัดฟังธรรม เออ ฮู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี งามมีพ่อมีแม่อยู่ ฮู้จักบุญฮู้จักคุณพ่อแม่เด้อลูกเด้อ เออ นั่นล่ะ จั่งจะเป็นเด็กดี จั่งสิเจริญไปหน้า เออ คันจั่งถ้าตกต่ำ หมดพ่อหมดแม่ไป ไปนั่งไห้บืดบืดอยู่ก็บ่มีไผซอยได้เด้อลูกเด้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเฮามีพ่อมีแม่ควรกตัญญูกตเวที เออ ฮู้จักคุณพ่อคุณแม่ บ่แม่นย่างถืกตีนใส่ป้องป้องป้อง เออ บ่แม่นได้ เออ พ่อแม่เอิ้นใส่กะรับตาทั้ง หมู่กันคือ โอ้ย มาคือหน้างอหน้างังซะเนาะ มันเป็นอีหยังเนาะ พ่อว่า ว่ามันปนบูดหามือพุ้นน่ะ เออ มันเป็นจั่งซั้น เด็กน้อยสมัยใหม่เนาะ เป็นไปทั่วทีป โอ้ แต่ว่าผู้มีศีลมีธรรมในมกในใจก็คิดได้เนาะ เออ มันเป็นนำผู้นำคนนำสันดาน เขาเอิ้นว่าสันดาน สัญชาตญาณเก่า เออ ผู้ใดเคยเฮ็ดเคยทำบุญมาแต่ชาติปางก่อน ร้อนมาเกิดชาตินี้ก็คิดดีทำดีคือเก่า สำหรับคนเคยคิดบ่ดี เกิดมาชาตินี้ก็เป็นคือเก่าอยู่
ครับปู่
สอนได้ยากเนาะ เออ บ่ฝึกจิตฝึกใจมันก็ได้แค่นั้นน่ะ บาปกรรมมีจริง แต่ว่าสิลงโทษเฮาตอนใดน่ะ มันมีผลเด้อลูกเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างมีผล มีเหตุแล้วก็มีผล ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่แม่นบ่มีเหตุบ่มีผลเด้ จั่งถ้าเขาทำความชั่วหมดโลกเนาะ แม่นบ่
ครับปู่
อ้าว ว่าไง หมดยัง
นั่งกองกอยคารวะปู่
อีนางกองกอย ขอคารวะบ่
ครับผม
ได้บ่ล่ะ 19 บาทนำเขานั่นน่ะ
สิบ่ได้อยู่บ่ปู่
ได้ค่าก้อยบ่เด้อ
สิได้อยู่ซั่นปู่
เออ ใครรู้ สิได้ล้างท้องถ่าหมดแล้ว เอื้องมันมาเขาไป ว่ามันบ่ถือเลขบ่มาเขา เลขกินข้าวเย็นบ่เป็นท่านะมาเรื่องมา
ครับปู่
เออ อีนางกองกอยขอคารวะอีพ่อ พอต่อเลยต่อเลยว่าค่ะ ช่วยถือหอน้ำมาเรื่องต่อเลยพอต่อเลยยังไงดูเลย
มัด มัดจำว่าซั่นนางกองกอยว่า
โอ้ย ลูกไก่กว่านั้นยังถือว่ามัดจำพอ นางกองกอยมาเป็นห่างกัน พอมาบ่ทันฮอดติดธุระว่าค่ะ เหมารถมาทำไม บ่ฮู้จักอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ เหมารถมาทำไม เหมา 3 ล้อน่ะ ตัวมา แม่นบ่ลืม
ครับปู่
เดี๋ยวโทรหาอีนางกองกอยมันคืองากถึง มันไปหวงเขางั้นกระดอกกระเดื่องแบบนี้อื่น โอ๊ย ผู้ให้กับผู้ให้เลยก็เลย ไปนั่งเฝ้าเขางั้นกระดอกกระเดื่อง ว่าจังไหนอีนางกองกอย ไปเฝ้างั้นกระดอกกระเดื่องว่าเขียอื่น เหมาลงมาเราไปงั้น 3 ล้อเครื่องนั่นน่ะ ค่ารถนั่นน่ะ มาทัน มาทัน ช่วงบ่ายมาทัน ซื้อเนื้อมาให้พ่อนำ ไปกินพ่อกระเทินนี่ล่ะ เหมารถมาน่ะ 18 บาท ฮู้จักบ่ มาเอาน้ำดื่มก็ได้ตัวค่าน้ำมัน ดื่มบ่อึดเด้อล่ะเด้อ
ครับปู่
บ่เชื่อเอือคือกระเป๋าหมดว่าค่ะ งานบ่มีค่ารถว่าค่ะ มาเอาน้ำดื่ม 18 น่ะ ฮู้จักว่า 18 บาท ถึงมาก็มา บ่มาก็แล้วแต่ ช่วงบ่ายนั่นล่ะ เออ สิซื้อหยังมาเออ สิซื้อเนื้อมาพร้อมน่ะ เออ เอาตับมาหลายเติบเลยเด้อ ขอตับเขาแล้วก็เอาบีขมๆ ข้าวคั่วมีอยู่บ่
มีอยู่ปู่
เออ ข้าวคั่วบ่เอาว่าซั่น เออ หอมร่วงนำเด้อ เอาหอมร่วงมานำว่าซั่น ผักหอมหมดอยู่นี่ เอาข้าวคั่วมือ เอาบักพริกมือวะ
นี่ค่ะ
เออ บักพริกกับมือเด้อ นั่นก็เออ เนื้อโลจักบาท 350 ป้านั่นบ่ เอามันทันบาย เอามันทันบาย 350 ก็เอามาโลด โลเดียวก็พอแล้ว แต่ว่าตับหลายๆ เด้อ เอาแค่นี้ อย่าลืมบีเด้อ บีแท้
บี
เพี้ยหัวพุ่งกับมือ โอ้ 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 ขอเขา เออ เอามาเฮ็ดแก้ว เออ ยืมก็อยากนำพอ
ครับ เดี๋ยว ปู่
เดี๋ยวจะจงไว้ให้ยืมกินนำ แต่ว่าจะให้ยืมเฮ็ดก็น้ำลายสิอยู่ใช่ เออ มาเฮ็ดเอา มาเฮ็ดเอา แล้วก็จะให้ยืมเฮ็ด โอ้ พอประกาศถึงเบอร์น้ำลายอยู่ใช่เลยยืม เออ อีนั่นก็ก้อยฝ่ามาก เหมารถมาโลด มาเอาอยู่บ้านนี่คือแปลกนะ บักเขือเอก ปล่อยมันไว้หั่นล่ะ ไปหวงมันนะ กระดอกกระเดื่อเลย มันบ่หยังดอก จำมันแล้วท้องมัน มันบ่ให้พวกผู้สาวนั่นน่ะ นี่แหละค่ะได้เว้ากับอีนั่นก็ก้อยเว้าโดนนะ
ครับปู่
ใช้บ่ว่างเลยเรื่องเนี่ยกำลังพูดคุยอีนั่นเขียวโทรมาอีกแล้ว เอาละ เอาละ เออ ปล่อยมันไว้นั่นละบักเสียเองน่ะ มื้อแลงจั่งให้มันมา เอาแค่นี้ล่ะ อีนั่นเขียวน่ะเห็นบ่ ว่างแล้วอีนั่นเขียวก็ได้ เรื่องบ่ทันซ้ำ โอ้ย เป็นจั่งอีนั่นก็ก้อยเว้าโดนเนาะ
ครับปู่
ก็ตาม จั่งเว้ากัน อีนั่นเขียวมื้อแลงเนาะ
ครับผม
อีนั่นก็ก้อยกำลังมา มาให้มาทันช่วงบ่ายว่าซั่น ลืม
ครับ
มีเงิน 18 บาทบ่ล่ะ
มีอยู่ปู่
เอาไว้ให้เขาแล้วเด้อ
ครับปู่
เขาสิเหมารถมาว่าซั่น บักเสียเอกถือกระเป๋าเลยเด้อ
ครับปู่
บัดนี้ได้กินก็แบบน้ำมะพร้าว
<laughs>
ได้ถามโตมายืม
ครับ
ค่าเนื้อ 350 มา
ค่าเนื้อ 350 เนาะ
เออ ก็ถือมาสามตัว ตัวมันจะได้กินน้ำมะพร้าวเนาะ
ครับ
ช่วงบ่ายแล้ว
ครับปู่
โอเค โอเค แซ่บอยู่ เรื่องแซ่บอยู่
แซ่บอยู่บ่ปู่
เออ เอา เตรียมผักหอมไว้ เตรียมข้าวคั่วไว้เด้อ
ครับ
อีนั่นก็ก้อยกำลังมา เอา ให้ลูกหลานมีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา เจริญ เจริญนะลูกนะ
สาธุ สาธุปู่ ครับ มันจะจื้น มันจะหึ่มนะครับ น้ำมันจะท่วมครับ ก็ต้องยกระดับขึ้นจักหน่อยครับ เพื่อว่าจะปลูกต้นไม้ต้นหยังครับ ก็ให้มันดูสวยงามครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องผ่านไปผ่านมา หรือว่าแวะมาสักการะกราบไหว้องค์ปู่ครับ ก็จะได้บ่ลุยน้ำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็มีแต่ป่าหญ้าครับ เพราะว่าพื้นมันต่ำครับ ก็อยากยกระดับขึ้นจักหน่อย เทิงห้องน้ำครับ เทิงห้องน้ำ แม่ครูเพิ่นก็จะให้สร้างครับ ก็เป็นปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนี่แหละครับ ที่ร่วมกันมาครับ ก็คือมีแม่น้อยปลาร้าเนาะครับเนาะ เพิ่นเป็นสายบุญอีกท่านหนึ่งที่เพิ่นส่งปัจจัยมาทางแม่ครูครับ ที่เป็นต้นไฮโมก็ว่าได้ เป็นต้นไฮโมครับ ที่จะเฮ็ดห้องน้ำครับ ที่เพิ่น แล้วก็อีกคุณแม่ อีกคุณแม่หยัง อีกคุณแม่หนึ่งแหละครับ ที่เพิ่นเป็นต้นอีก ก็หลายผู้หลายคนครับ ที่ร่วมกันมาทุกผู้ทุกคนทั่วประเทศทั่วโลกละไปครับ เว้าง่ายๆ กับทั่วประเทศทั่วโลกที่ร่วมกันมาครับ แม่ครูเพิ่นจะสร้างห้องน้ำขึ้นอีกห้าห้องเนาะครับเนาะ อีกห้าห้อง เพื่อว่าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่มาร่วมงาน หรือว่าแวะมาสักการะกราบไหว้ปู่ หรือว่าผ่านไปผ่านมาอยากแวะมาสักการะกราบไหว้ปู่ครับ อยากพักเซาเมื่อยครับ เฮาก็จะได้เข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบในอย่างสะดวกสบายเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นนี่แหละครับ คือ สร้างกินเพิ่นเสร็จจากฮั้วแล้วครับ จากกำแพงวัดแล้วครับ แม่ครูจะให้มาเฮ็ดตรงนี้ แล้วก็จะได้นำทุบห้องน้ำอันเก่าออกนะครับเนาะ อันน้ำห้องน้ำอันเก่าครับ มันก็มีหลายห้องอยู่ครับ แต่ว่าพื้นมันต่ำครับ เวลาฝนตกมาบัดนี้น้ำไหลขี้ดินเข้าเต็มห้องน้ำครับ เข้ากับบ่ได้ครับ อันนี้แม่ครูเพิ่นก็เลยมองเห็นเวลาไปจัดการจัดงาน หรือว่านี่แหละครับ พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเอฟซีลูกหลานปู่ชีปะขาวปู่ตามาครับ จะเข้าห้องน้ำก็เข้าบ่ได้ ประตูก็พังก็ผุเบิดแล้วครับ มันก็บ่มีผู้ดูแลรักษาเนาะครับเนาะ พื้นมันต่ำครับ ขี้ดินก็ไหลเข้าครับ แม่ครูเลยมองเห็นครับ ก็มาขออนุญาตปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮาครับ จะสร้างห้องน้ำขึ้นอีกห้าห้องเนาะครับเนาะ ทุบหลังเก่าออกก็จะเอาหินเข้าไปครับ ประมาณพุ้นละครับ 20 กว่ารถพุ้นละครับ 20 กว่ารถเนาะครับเนาะ ครับ ก็คือแม่ครูว่าแหละครับ ครับ ก็ถามปู่เบิ่งครับ ปู่ก็อนุญาตครับ เพราะว่าข้างปู่เวสสุวรรณครับ ก็ประมาณ 10 กว่ารถ แม่ครูเพิ่นจะเทพื้นเต็มเบิดเลยเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นพื้นต่ำครับ เวลาเฮาจะเดินไปสักการะกราบไหว้ปู่เวสสุวรรณ หรือปู่ต่างๆแหละครับ มันก็จะจื้นจะแฉะเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นพื้นต่ำครับ นี่แหละครับ แม่ครูเพิ่นก็จะเอาหินเข้ามาตรงนี้ครับ ให้มันดูดีสวยงามครับผม ก็ด้วยความสะดวกครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทั่วประเทศทั่วโลกนะครับเนาะ ที่กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ปู่บอกว่ามาเขาจะเอาหินเข้า 18 คันครับผม เอาหินเข้า 18 คันรถ แต่ว่าราคาหินปู่ก็โทรคุยกับเจ้าของหินเจ้าของรถดำแล้วครับ ที่แรกเจ้าของรถดำว่ารถละ 980 รถละ 980 เกรดพร้อมพะนะครับผม รถละ 980 เกรดพร้อม ปู่เลยบอกว่า ลดให้พ่อได้บ่ คันบ่ลดบ่ได้ นายดำนี่ลดบ่ได้ พ่อสิเอานำนายแดง ว่าซั่นว่า ครับ เอาไปเอามา ปู่สิวางสาย ปู่สิวางโทรศัพท์ นายดำก็ได้ลดให้ 979 บาท พี่น้อง 979 บาท ปู่ก็เลยตกลงครับผม ปู่ก็เลยตกลงนะครับ โอเค ว่าซั่นว่า ครับ โอเค ว่าซั่น แต่ว่า 18 คันเด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นฮานอย หรือว่าจะเป็นรอบมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง หรือว่ารอบดาวโจรเนาะครับเนาะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้ หรือว่าจดตัวเลขไว้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ปู่บอกว่าครับ คนละบาท 2 บาท ว่าซั่นว่า อ้าว ร่วมกันคนละบาท 2 บาท ครับ ก็ได้หนึ่งคันรถแล้ว ว่าซั่นว่า ค่าหินก็จะพอแล้ว คนละบาท 2 บาท ว่าซั่น เอาฟังดีๆ เด้อ 12 พี่น้อง อันนี้ก็อย่าพลาดครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเด้อ ครับ เป็นฮานอยเนาะครับเนาะ เอฟซีได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับ ก็ให้โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ เฮ็ดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนาเด้อครับเด้อ ครับ บุญบารมีคนเฮาบ่คือกัน บางท่านเนาะครับเนาะ หลายๆ ท่านนี่ครับ ทั่วประเทศนี่ครับ เบิ่งคลิปแอดยิมอยู่ หรือว่าแตงโมอยู่ครับ เห็นคือกันอยู่ แต่ว่าบางท่านเพิ่นก็ คิดไปคนละแง่ละมุมเนาะครับเนาะ อาจจะบ่เอาคือกันจังซี่แหละครับ ก็คือเลขรางวัลที่ 1 เมื่อกี้นี่แหละครับ หรือว่าหวยรัฐบาลไทยเฮาครับ เห็นบ่ 24 แม่พี่น้อง FC ฟังดีๆ พิจารณาคักๆ ครับ FC ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ นะครับเด้อ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนา ขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตา รับดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ลูกหลานปู่ชีปะขาวปู่ตานะครับเนาะ ร่ำๆ รวยๆ
ค่ะ จั่งใดทางช่องก็สิขอจบคลิปแล้วค่ะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาโชคๆ กันมา ร่ำๆ รวยๆ เลยค่ะ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมาดปรารถนาสู่ผู้สู่คนนะคะ ค่ะ ช่วงค่ำๆ แลงๆ พี่น้องเฮาก็อย่าลืมรถหินนะคะ ช่วง 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ช่วง 2 ทุ่มครึ่งพี่น้องเฮาก็อย่าลืมรถหินนะคะ แต่ว่าก็จั่งมาติดตามอีกคลิปช่วงแลงๆ เนาะค่ะ แต่ว่าปู่ก็ให้ไว้แล้วเนาะ ช่วง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ รถหินปู่ตาเหมาไปแล้ว 18 บาทค่ะ ก็มี 980 เอ้ย 980 เนาะค่ะ แล้วก็ 79 ค่ะ ค่ะ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
แสดงว่าก็ได้ฮู้จักสูตรครับ เนี่ย